ก็อยากจะแบบเอออย่างน้อยให้คนที่เขาเสพแล้วให้เขาแบบเอ้ยได้แบบว่าได้รับความสุขจากจากการที่พี่ได้ได้อยู่ตรงนั้นนะได้
แบบเต็ม แบบดีๆเต็มที่จากเรา
ได้ได้ร้องตรงนั้นนะอะไรเงี้ยประมาณนั้นมันก็เลยทำให้แบบเออพีคเศร้าตรงที่ว่าแบบ
อืม
โอ้ยเหมือนแบบมันมัน มันไม่ดีพอสำหรับพีคอะไรเงี้ยพี่รู้สึกอย่างนั้นแต่ว่า
อืม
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 ทุกคนก็จะบอกว่ามันโอเคแล้วพี่ก็เลยพอหลังจากวันนั้นอะสิ่งที่ทำให้พี่รู้สึกก็คือ พี่อยากจะ มีพื้นที่ที่พี่ไปร้องสดมากกว่านี้พี่อยากฝึก
เนอะ หาประสบการณ์ไปเรื่อย
ใช่พี่อยากฝึกพี่อยากฝึกอะไรเงี้ย
ผมว่าพี่พีคมีมีบางอย่างที่นักร้องบางคนก็ทำไม่ได้ด้วยซ้ำมีบางอย่างที่เสน่ห์อะไรไม่รู้อะที่มันพอมันเป็นแบบเนี้ยมันดีจังวะก็ยิ้มแบบไม่รู้ตัว
อืม เออ
เออ
ทำให้พี่ได้เรียนรู้เลยว่าคือทุกคนอาจจะพูดกับพี่เสมอทุกครั้งเวลาที่ไปไปร้องโชว์ daddy จี๊บคนพี่ๆทีมงานที่ค่ายก็จะบอกว่า จะร้องยังไงไม่เป็นไรนะพีคแต่ว่าคือให้พีคสนุกให้เต็มที่ให้พีคมีความสุขให้เต็มที่
ๆอืม อืม
อืม
แต่พ